สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดู แม่พันธุ์สุดสวยประจำคอกหมูป่ากุฉินารายณ์ครับผม แม่คำแก้วนะครับผม เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของหมูป่ากุฉินารายณ์ครับผม เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันเลยครับ แม่นี้ขนจะยาวนะครับ ขนยาวแล้วก็แผงหลังแผงคอจะสวยมากครับ แม่นี้ครับผม แม่นี้ก็ผสมกับเจ้าอุดรเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากลูกชุดแรกได้ไป9ตัวนะครับ ชุดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับผม แต่ว่าก็รับประกันความสวยงามเหมือนเดิมครับสำหรับลูกแม่คำแพงนะครับ โอ้ยแม่คำแก้ว ชอบพูดว่าแม่คำแพงตลอดเลยครับ ชุดนี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ผสมกับเจ้าอุดรปลาเผือกทองประจำคอกหมูป่ากุฉินารายณ์ครับ สุดหล่อครับ สุดหล่อ สุดหล่อกับสุดสวยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานของแม่คำแก้วนะครับ อีก3เดือนนะครับผม เจอกันแน่นอนครับ ที่คอกหมูป่ากุฉินารายณ์ครับผม ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะครับ เข้ามาเล่น เข้ามาจับ เข้ามาลูบได้นะครับ แต่เวลามีลูกครับ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดครับแม่นี้ครับ หวงลูกอย่างมากเลยครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ถ้าเขามีลูกนะครับ เข้ามาในคอกแบบนี้ไม่ได้นะครับ เขาจะวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผม ถ้าใครชอบสายนี้นะครับ กดติดตามหมูป่าเผือกกุฉินารายณ์ไว้นะครับผม คลอดเมื่อไหร่ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ความสวยงามของลูกของแม่คำแก้วกับเจ้าอุดรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เพจหมูป่ากุฉินารายณ์ครับผม